ไปเรื่อยไปเจื่อย PODCAST สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไปเรื่อยไปเจื่อย PODCAST นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งค่ะ โดย EP นี้เนี่ยเรานะคะจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับกฎหมายคูฮารากันค่ะ จะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะแฮปเนี่ยจะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับคุณคูฮารากันก่อนค่ะ คุณคูฮารานะคะ เป็นอดีตสมาชิกวงคาร่าค่ะ เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ โดยนักร้องสาวชาวเกาหลีใต้คนนี้เนี่ยถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านพักของตัวเองนะคะ ตั้งแต่ปี 2562 ค่ะ ก็มีการสันนิษฐานถึงสาเหตุเบื้องต้นในการเสียชีวิตครั้งนี้นะคะ ว่ามาจากสาเหตุของโรคซึมเศร้า ความเครียดสะสม แล้วก็ภาวะนอนไม่หลับนะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังรักษาตัวอยู่นั่นเองค่ะ ท่ามกลางความเสียใจในการเสียชีวิตของคุณคูฮารานะคะ ก็มีอีกหนึ่งประเด็นเลยที่มีคนพูดถึงกันในตอนนั้นค่ะ ก็คือกรณีที่แม่ของคุณคูฮาราเนี่ยได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อที่จะเรียกร้องมรดกแล้วก็ทรัพย์สินกว่าครึ่งหนึ่งของลูกสาวนะคะ ให้มาเป็นของคุณแม่เองค่ะ โดยอ้างว่านั่นคือลูกสาวทางสายเลือดโดยตรงของตัวเอง แม้ว่าคุณแม่เนี่ยจะไม่เคยเลี้ยงดูหรือว่าดูแลค่าใช้จ่ายการเงินมามากกว่า 10 ปีนะคะ หลังจากที่หย่ากับคุณพ่อของคุณคูฮาราค่ะ ซึ่งกฎหมายของประเทศเกาหลีใต้เนี่ยระบุไว้ว่า หากมีผู้เสียชีวิตโดยที่ไม่มีคู่สมรสหรือว่าบุตรเนี่ย พ่อกับแม่ก็สามารถรับมรดกได้นะคะ แม้ว่าพ่อกับแม่เนี่ยจะไม่เคยเลี้ยงดูลูกคนนั้นด้วยตัวเองก็ตาม ยกเว้นกรณีการฆาตกรรมหรือปลอมแปลงพินัยกรรมค่ะ ต่อมานะคะ พี่ชายของคุณคูฮาราเนี่ยก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อที่จะพิจารณาแบ่งทรัพย์สินในอัตรา 6-4 ค่ะ จากปกติเนี่ยแบ่งในอัตรา 5-5 ค่ะ และระหว่างการพิจารณาคำร้องนะคะ พี่ชายของคุณคูฮาราเองเนี่ยก็ได้พยายามที่จะผลักดันกฎหมายคูฮาราตลอดหลายเดือนเลยค่ะ เพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์แล้วก็มรดกนะคะ ให้กับเด็กที่ถูกผู้ปกครองทอดทิ้งละเลย แต่ก็ถูกปัดตกไปในครั้งแรกค่ะ จนนำกลับมาพิจารณาอีกครั้งนะคะ หลังจากมีประชาชนกว่าแสนคนเนี่ยมาลงชื่อเพื่อผลักดันกฎหมายดังกล่าวค่ะ สาเหตุที่ผลักดันกฎหมายคูฮารานะคะ ก็เพราะว่าความไม่ยุติธรรมแล้วก็ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนของกฎหมายค่ะ ที่กลายเป็นการเปิดช่องทางให้พ่อแม่นะคะ ที่ทอดทิ้งลูกเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากการเสียชีวิตของลูกตัวเองค่ะ ทั้งที่ไม่ได้ทำหน้าที่เลี้ยงดูลูกตัวเองเลยนั่นเองค่ะ โดยกฎหมายคูฮาราระบุว่า บุคคลที่บกพร่องในการทำหน้าที่เลี้ยงดูบุตร เช่น ทอดทิ้ง ละเลย ไม่มีความรับผิดชอบในการเป็นผู้ปกครอง หรือก่ออาชญากรรม เช่น ไม่ดูแลบุตร ทารุณกรรม จะถูกตัดสิทธิ์จากการสืบมรดกของบุตรหากพิสูจน์ได้ว่าการกระทำนั้นเป็นความจริงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กฎหมายคูฮาราเนี่ยก็ไม่ได้นำกลับไปใช้ในกรณีของคุณคูฮารานะคะ เนื่องจากว่าได้มีข้อสรุปในคดีดังกล่าวไปแล้ว และแม่ของเธอก็ได้รับมรดกไปแล้วค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ กฎหมายนี้เนี่ยก็จะช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้ในอนาคตนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ ฝากติดตามไปเรื่อยไปเจื่อย PODCAST EP หน้าด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ